98เลยล่าง
เออหนูมาซื้อแต่เลขรถหนูนี่แหละทุกคนไม่ต้องเอาตัวอื่นดอกทะเบียนมาใหม่ๆนี่
ล่าง 98 เลขกบ บน
ทางล่างออก24 824
อืม เลขกบ
บอกพี่เดี๋ยวพี่บอลลุ้นกระทักมาถึงบอก ใครอยากได้ไฟเบอร์นะคะทุกคนค่ะวันนี้กดตะกร้าได้เลยนะ โทรมา โทรอ่านหาแล้วให้เขาเนี่ย โทรไลน์นะ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีคนแพ็คของให้ทุกคนแล้วก็ต้องมาแพ็คเองนะคะ ปวดขามากยังไม่ได้พักเลยถึงบ้านแล้วก็พอดี
เดี๋ยวจะลง
<laughs> ถึง17 บาทที่เก่า
ดีใจใช่ไหม ดีใจใช่ไหมไลฟ์สดอยู่ครับ
<laughs>
ฮะ
ได้เท่าไหร่
เท่าเดิม เหรอ
พี่วันได้เท่าไหร่
เท่าเดิม
พี่วันได้เท่าไหร่17 บาทเหรอ <laughs> หนูได้10,000
สวัสดีครับกินข้าวยังคะ
โบก้าซื้อหลายคือเก้าเป็นเน้นเก้าหา
ยังยัง ยังไม่ได้ กิน
โอ้
อะไร
โอเค 3 วันของยังไม่ถึงอยู่จังหวัดไหนคะพี่ อยู่จังหวัดไหนเอ่ย
โหลพี่เออเออว่า
สวัสดีค่ะพี่ดวง
บอพอมันจ่ายเงินกันแล้ว
พี่ถูก 30,000 วู้มีแต่คนถูกได้ทะเบียนรถเราเห็นปะ
ส่งฟรีมาต้องจ่ายเลย
อืม
เออบ่เกี่ยว
<laughs> หนูก็ได้หนูได้นิดหน่อยทุกคนไม่กล้าซื้อเยอะ
ฟังเขา
แม่น
ลงมา
ถึกสามตัวมั้ยนะ
เดี๋ยวหนูสิส่งไอ้
เมื่อวานนี้มีคนถูก3 ตัว
บ่ฟังเขา
เพราะว่าเขาโอนจ่ายแล้วใช่ปะ
สามตัวเลย
เมื่อไหร่
มันนี่แหละ
ไปหนังเขาสิซื้อตัวไหน
ลงแชทบ่
ใส่
บ่นั่นดิ
ใส่
ไม่แต่เอก
เอา
ใส่
กันแดดอันนี้เขาสั่งเป็นสี่หลอดสองเซตนะที่หนูอ่าน
เขากำลังสิพิมพ์ไปเพิ่นว่าบ่
ไพ่กระบอกได้ดอก
เอ้าแช่เนาะ
แนน
ไพ่กระบอกได้ดอก
ถามเขาเบิงดี
มาตัดบทกันก่อน
นี่เด
ขอบคุณน้องย่าขอบคุณค่ะพี่มันจะออกอีกเยอะเชื่อหนูสิมันจะมาไทยด้วยเพราะว่าเนี่ย
อ๋อแมนถึงแล้วอีกสามนั่นแหละถึงแล้วถึงแล้ว
มาตัดบทกันก่อน
มันแบบ
โอเคส่งฟรีมาหนูกำลัง
มันจะออกอีกเยอะ มันมาแบบโอ้โหหนูมองทะเบียนแล้วแบบโอ้ทะเบียนสวยมากสวยไม่ไหวแม่สวยไม่ไหว
ว่าง
เอียง95เพิ่นซึ่งเย่
ฮะ
อะไร95เอียงเพิ่นว่าหยัง
มันสิมาอีกเขาบอกว่ามันสิมาอีก
บ่ละ95เอียง
ไปเน้นเก้าหา
เอาใส่ว่าสิซื้ออีหยังเน้นหยัง
นี่ยังไม่เข้าใจ
95คืออะไร
ไม่ได้พูด ได้รับกันแดดแล้ว ได้10 บาท วันนี้ลืมซื้อเห็นไหมบอกแล้วตามไม่เป็นไรอ่ะเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะ
เดี๋ยว TikTok มันสิบอกเด้อมัน
อ่ะ
อะไรเลยเด้
ทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะเห็นไหมมีแต่คนได้ เลิศฟังไม่ไหวเธอ ฉันก็ไม่ใจซื้อเยอะขนาดนั้นไง ดีดอกเพิ่งถึงวันนี้เลยค่ะทานเวลาไหนดีคะพี่ทานก่อนนอนได้เลยนะคะช่วงเวลานี้กำลังดีเลยกี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้ว สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม กินได้เลยนะคะกินตอนนี้เลยชิมเลยจ้าชิมแล้วมาบอกด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงชงตอนนี้เลยชงชิมไปด้วยกันเลยนะคะพี่ลองชิมดูนะชงน้ำเย็นนะคะถ้ามีน้ำแข็งใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะกันแดดตะกร้าไหนคะเอาไหมเดี๋ยวปักให้
เดี๋ยวปักให้ครับ
เอาไหมเดี๋ยวปักตะกร้าให้กันแดดเอาแบบ กันแดด1หลอดเนาะกันแดด1หลอดเนาะเดี๋ยวปักตะกร้ากันแดดให้นะคะสั่งแล้วค่ะ ได้416โอ้โหได้ด้วย ขอบคุณค่ะได้ส่วนลดด้วยนะคะวันนี้อ่ะสำหรับใครอยากได้โปรนะคะ3กล่อง450จ้า3กล่อง450นะ3กล่อง450ทาน4ทุ่มถ่าย ตี 5:30ค่ะแล้วแต่ร่างกายคนนะคะพี่แต่ก็ประมาณนั้นแหละ4ทุ่มถ่ายตี 5:30ทานประมาณ4ทุ่มก็ได้นะคะประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มได้หมดเลยนะเมลอนอร่อยมากกินตลอดขอบคุณค่ะ อ่ะใครอยากกินนะคะใครอยากได้รับความอร่อยแบบนี้ใครอยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนใครอยากรู้ว่ามันถ่ายดีแค่ไหนนะคะคนธาตุอ่อนไม่ปวดบิดคนธาตุหนักแค่ไหนก็ถ่ายนะคะ1ซองเอาอยู่ใครบอกว่าเป็นคนถ่ายยากมาก2วันไม่ถ่าย3วันไม่ถ่ายตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะพี่ขากดตะกร้าได้เลยนะคะใครที่ผ่านเข้ามาแล้วนะคะยังไม่เคยลองไฟเบอร์เอย่าของหนูนะคะกดตะกร้าได้เลยนะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ1กล่อง169บาทค่ะพี่1กล่อง169บาทนะคะ3กล่องโปรโมชั่น3กล่องค่ะ3กล่อง450 3กล่อง450นะคะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เช้าเลยจ้าส่งพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะพี่ๆรีบกดสั่งวันนี้นะรีบกดสั่งตอนนี้เลยนะแพ็คคือมาเนี่ยแพ็คแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมาประมาณอาจจะไม่ถึงชั่วโมงเพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากเลย อาจจะไม่ถึงชั่วโมงมาแบบ
ครึ่งชั่วโมง
เท่าที่ไหว นะคะวันนี้มาเท่าที่ไหวจริงๆเพราะว่าไปถ่ายงานมานะคะใครที่อยากได้ไฟเบอร์ที่ไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันรสชาติอร่อยทานง่ายนะคะมีพรีไบโอติกปรับสมดุลในลำไส้นะคะมีพรีไบโอติกปรับสมดุลในลำไส้มีส่วนผสมของส้มแขกช่วยในเรื่องของการดักจับไขมันในช่องท้องนะคะ ดักจับไขมันในช่องท้องใครที่ถ่ายออกมาเป็นไขมันเป็นเมือกนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของส้มแขกที่ช่วยดักจับไขมันด้วย ที่สำคัญมีกากใยจากแอปเปิลเขียวนะคะ ช่วยให้อิ่มนานด้วยนะคะ ลูกพรุนนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดนอนด้วย แต่ว่าแล้วแต่ร่างกายคนว่าจะลงได้กี่โลนะคะพี่1กล่องมี5ซองจ้า1กล่องมี5ซองในราคาที่เบาสบายกระเป๋ามากค่ะพี่ขาแต่ว่าส่วนผสมอัดแน่นนะคะ ตัวนี้ไม่ใส่ยาถ่ายนะคะ ไม่ใช่ยาถ่ายนะ เป็นไฟเบอร์อัดแน่นเต็มกล่องเลยจ้า เป็นไฟเบอร์อัดแน่นเต็มกล่องเลย ในราคาที่เบามากๆค่ะพี่ขา169 บาท169 บาทนะคะพี่กุ๊กไก่ก็ได้เหรอ พี่กุ๊กไก่ก็ได้เหรอ169 บาทนะคะพี่5ซองนะ ได้5ซองนะคะพี่ โปรโมชั่น450จ้า โปรโมชั่น450ได้ไปเลย3กล่องคละรสชาติได้เลือกรสชาติได้นะคะคละได้เลือกได้นะ โอ้โห วันนี้มีแต่คนเฮงคนปัง วันนี้มีแต่คนแบบได้โชคนะคะ กับน้องแจ็คพอตเนาะ วันนี้ได้โชคกับน้องแจ็คพอตกับทุกคนเลย ได้อุดหนุนไฟเบอร์น้องแล้วขอบคุณค่ะ ใครได้โชคก็มาอุดหนุนกันเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทำไม่ไหวทะเบียนรถเขาดีปะ <laughs> ใจจังหน่อยสิได้หลายมือเลยเนี่ยน้องแป้งเนาะอยู่เนาะ น้องใจ
เดียว
อย่าสะใจ <laughs> อย่าสะใจไงหลาย
ให้นมบุตรไม่แนะนำค่ะพี่เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะถ่ายท้องเสียน้องจะท้องเสียนะคะ เพราะว่าน้องกินนมเราอยู่เนาะน้องยังเด็กอยู่นะคะ กดตะกร้าได้เลยนะคะพี่ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะ เดี๋ยวแพ็คเสร็จหนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะ แพ็คเสร็จหนูจะลงไลฟ์แล้วเนาะ สั่งเมื่อวานค่ะ3กล่องขอบคุณค่ะ ได้เหมือนกันแม่อย่าพิมพ์เรื่องตัวเลขแบบชัดเจนนะ พิมพ์แบบใบ้ๆได้
มันบอกว่าให้ไล่ได้เนี่ย
<laughs> ใช่ กดตะกร้ากันได้เลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองนะคะพี่รสชาติอร่อยทานง่ายมากนะคะ ขอเม้นรีวิวให้อ่านหน่อยจ้า พี่ๆขารบกวนเม้นรีวิวให้อ่านกันหน่อยครับผม ใครเคยทานไฟเบอร์เอย่าแล้วเป็นยังไงกันบ้างรสชาติอร่อยหรือเปล่าคะ กินง่ายถ่ายคล่องไหมธาตุหนักธาตุเบาเอาอยู่ไหมจ้าปวดบิดหรือเปล่า
คนละอย่างนะเนี่ย ดูพิมพ์ดี
ธาตุหนักธาตุเบาเอาอยู่ไหมปวดบิดไหมคะ อ่ะขออ่านคอมเมนต์หน่อยครับผม มี3รสชาตินะคะพี่แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ใครชอบรสชาติไหนเลยนะคะกินอร่อยทุกรสเลยนะนอลงด้วยจ้ากินดีมากจ้าไม่ปวดบิดเลยขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆขาใครที่ยังไม่เคยลองนะคะทานง่ายไม่ปวดบิดรสชาติอร่อยไม่ปวดบิดกินดีจริงต้องลองค่ะ น้องขยันมากๆสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะกินง่ายไม่ปวดบิดค่ะกินดีมากครับ รสชาติอร่อยเหมือนน้ำผลไม้ไม่ปวดบิด ด้วยจะสั่งแล้วสั่งอีกค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะกินดีมากค่ะขอบคุณค่ะอ่ะใครยังไม่เคยลองนะคะพี่ๆค่ะดูจากคอมเมนต์รีวิวได้หรือว่าไปดูจากคอมเมนต์ในตะกร้ารีวิวได้เลยนะคะอร่อยทุกรสค่ะกินดีแนะนำเลยค่ะถ่ายง่ายพุงยุบจ้าสบายท้องนะคะพี่ค่ะสบายท้องตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานเลยตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ไฟเบอร์เอย่าอร่อยไม่ปวดบิด ถ่าย 5-6 ชั่วโมงถ่ายออกหมดเลยถ่าย2ครั้งเช้าบ่ายไม่ปวดบิดจ้าอร่อยทุกรสชาติ ลูกกินนมลูกกินนมยังไม่ให้ทานนะคะชอบละครพี่ย่ามากค่ะขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วยนะละครใกล้จะจบแล้วนะคะวันที่20จบแล้วนะ วันที่20ตอนสุดท้ายแล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้านะคะกินอร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะพี่ขาไฟเบอร์เนี่ยอร่อยมากนะคะอร่อยมากมีส่วนผสมของพรีไบโอติกรักษาสมดุลในลำไส้นะคะใครที่มีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานถ่ายยากนะคะพี่กดตะกร้าได้เลยนะ กินได้ตั้งแต่เด็ก 8-9 ขวบกินได้นะคะพี่ เด็ก 8-9 ขวบกินได้เลยนะแต่ว่าแบ่งครึ่งซองนะคะ แบ่งครึ่งซองทานได้นะคะวิธีกินหน่อยค่ะวิธีกินนะคะพี่แนะนำว่า ให้กินก่อนนอนนะคะกินก่อนนอนสัก4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพอดีค่ะพี่เพราะว่าเราจะได้ถ่ายประมาณตี 5ถึง7 โมงเช้านะคะเพราะว่าช่วงเวลาตี 5ถึง7 โมงเช้าจะเป็นเวลาที่ร่างกายขับถ่ายได้ดีที่สุดนะคะ เป็นเวลาที่ร่างกายขับถ่ายได้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าหลังจากเวลานั้นไปถ้าเราขับถ่ายไม่ขับถ่ายช่วงเวลานั้นส่วนใหญ่อะ ลำไส้เราอะถ้าเราออกไปทำงานแล้วเราไม่ถ่ายอย่างเงี้ยลำไส้เรามันจะบีบตัวแล้วมันจะทำให้เอาอุจจาระของเราอะขึ้นไปเนื้อออกปะขึ้นไป ขึ้นไปใช้งานก็คือเลือดเราก็จะกลายเป็นเลือดเสียก็คือเอาอุจจาระไปทำงานกับสมองเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะเอา สักประมาณ4 ทุ่มนะคะ4 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม เนาะพอดีชงกับน้ำเย็นนะคะ150 มิลลิลิตรนะคะชงกับน้ำเย็น1แก้วอ่ะทุกคนเอาง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านชงน้ำเย็น1แก้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ความสดชื่นเนาะก็ใส่น้ำแข็งลงไปใส่น้ำแข็งลงไปจะอร่อยมากค่ะพี่ใส่น้ำแข็งลงไปอร่อยมากชื่นใจมากนะคะแต่ถ้าชงน้ำเย็นธรรมดาก็อร่อยเหมือนกัน1กล่องมี5ซองค่ะ1กล่องมี5ซองนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะพี่1กล่อง169 บาทนะคะ3กล่อง3กล่อง450แล้วก็ลืมเอาของน้ำอยากกินโอ้ใช่ลืมเอาให้พี่นูต ลืมเอาให้พี่นูตเลยแล้วแบบมีแต่จะส่งไปรษณีย์ให้กันพอเจอกันแล้วลืมพี่นูตก็ไม่พูดเลยลืมตัวเนี้ยคือพี่นุชกินแล้วแบบตื่นมาคือแบบสบายท้องเลยพี่แล้วมันไม่แบบมันบ่ได้ถ่ายหลายรอบอะนะมันจะถ่ายแค่แบบ2รอบคือจบ